วัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมใน Facebook ส่วนตัวกันนะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมใน Facebook ส่วนตัวกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ Facebook ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วต้องเปิดให้ติดตามด้วยนะครับผมนี่ครับ เปิดให้ปุ่มเปิดให้ปั๊มผู้ติดตามนะครับจะมีตรงจุดสามจุดกับตรงนี้ครับด้านบนตรงนี้นะถ้าเพื่อนไม่เปิดสองไม่สามารถ ครับผม นี่เพื่อนจะเห็นว่าเขามีอยู่สามร้อยแปดคนนะครับเดี๋ยวเราปั๊มกันนะครับผม ลิงก์การปั๊มนะครับผมก็จะอยู่ด้านบนนะจะเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับผมเราก็คัดลอกมาเลยครับผมครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือกลับไปที่จุดสาม ที่แชร์ครับผมสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นปั๊มได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่ Google นะครับผมพิมพ์ว่า ที เค เค นะผมขีด แอล ไอ เค อี นะครับผมหรือว่า Tkk-Like นะครับกด Enter เลยนะ ลิงก์เว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมจะอยู่ ครับเพื่อนๆก็กดเข้ามาครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผม รอระบบสักครู่นะครับผม ครับก็จะเข้ามาสู่ หน้าเว็บไซต์แบบนี้ครับเพื่อนๆก็ต้องมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมตรงนี้ครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูกสองช่องนี้นะครับผมแล้วกดสมัครได้เลยนะ พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเอาชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านที่สมัครไว้มาใส่ตามช่องนะครับผมแล้วก็กดจดจำไว้นะครับผมแล้วก็ลงชื่อ ครับผม พอลงชื่อก็ใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ Facebook บริการแนะนำนะครับแล้วก็มาที่บริการนะครับผมแล้วเพื่อนก็มาเลือกเลยนะครับผมตาม Facebook นะครับผมตรงนี้ครับผม ครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็เอาลิงก์มาวางนะครับ แต่จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับขั้นต่ำห้าสิบนะครับผมเราก็จะใส่ไปสัก ร้อยแล้วกันนะครับผมราคาอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทครับผม นะ พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้ครับขึ้นว่าระบบรับสั่งซื้อแล้วนะครับผมรหัสหรือเลขออเดอร์ของเราก็คือ แปดศูนย์สามห้า ลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินนะครับต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่ง ครับผมว่าขึ้นไปนะตลอดดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับผมมาที่ช่องทาง ช่องนี้เลยนะครับผมก็มาที่บริการทั้งหมดนะครับผมบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมก็ มีทั้ง Facebook นะครับผม YouTube นะครับผม TikTok ไอนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมถูกใจคนไทยนะครับจำหน่ายบัญชีของ เพื่อนนะครับผม สำหรับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมเอ้ยสำหรับช่องทางการเติมเงินนะผม การเติมเงินก็รองรับถึงสองช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น อัมปา Wallet นะ สำหรับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเพื่อนไหนที่มีปัญหาสามารถติดต่อที่ลิงก์ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีให้บริการนะครับผมทางฝั่งขวามือนะครับ ก็เป็นวิธีสอนการใช้งานบริการต่างๆนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับผมก็สามารถกดตรงลิงก์ ครับจะมีการใช้งานกันนะครับหรือถ้าเพื่อนอยากสอนการใช้งานตัวไหนก็สามารถ หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าที่เราเพิ่มไปนะครับผมขึ้นหรือยังนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับผมเดี๋ยวเราดูนะครับ ตัวนี้รอไม่นานนะครับผมไม่เกินห้านาทีก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยวรอระบบในการให้สักครู่ครับผม โอเคผมหลังจากที่ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผมตอนนี้ยอดผู้ติดตาม Facebook ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ครับขึ้นมา สี่ร้อยสามสิบห้า คนแล้วนะครับผมก็มีแถมด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตาม Facebook นะครับผมส่วนตัวนะครับราคาถูกขึ้นไวแบบนี้ครับผมอย่าลืมเลยนะครับ เว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมก็สามารถสมัครด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าเข้าไปใน Google พิมพ์ว่า Tkk-Like ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ไปพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ